ยินดีต้อนรับกลับสู่ Daily Drive อีกครั้ง วันนี้เราจะพาคุณดำดิ่งสู่สิ่งที่น่าตื่นเต้นอย่างแท้จริง นั่นคือ Isuzu Faster ปี 2026 รถกระบะคันนี้พร้อมจะนิยามใหม่ ให้กับสิ่งที่เรารู้เกี่ยวกับรถกระบะขนาดกลาง ด้วยการผสมผสานดีไซน์ที่โดดเด่น สมรรถนะที่เหนือชั้น และเทคโนโลยีทันสมัยที่จะทำให้คู่แข่ง ต้องดิ้นรนเพื่อตามให้ทัน Isuzu Faster ให้ความสำคัญกับความน่าเชื่อถือและความแข็งแกร่งมาโดยตลอดแต่รุ่นใหม่นี้ยกระดับไปอีกขั้น หากคุณคิดว่า Isuzu ประสบความสำเร็จสูงสุด จากเจเนอเรชันก่อนหน้าแล้วรับรองว่าคุณจะต้องประหลาดใจอย่างแน่นอน สิ่งแรกที่สะดุดตาคือรูปลักษณ์ภายนอกที่ดุดัน Isuzu Faster ปี 2026 ได้รับการออกแบบใหม่ หมดจดทำให้ดูบึกบึน และทันสมัยกว่าที่เคยกระจังหน้ากว้างขึ้น พร้อมตกแต่งด้วยโครเมียมเข้ากับไฟหน้าเลดได้อย่างเฉียบคมเส้นสายของตัวถังออกแบบตามหลักอากาศพลศาสตร์มากขึ้นทำให้รถกระบะดูสะอาดตาแต่ทรงพลังยิ่งขึ้น ฝากระโปรงหน้าได้รับการออกแบบเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการไหลเวียนของอากาศขณะที่ซุ้มล้อที่บานออกทำให้รถดูแข็งแกร่ง พร้อมลุยทุกสภาพถนน เมื่อมองจากทุกมุมมองรถคันนี้ดูเหมือนรถที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อรับมือกับทุกสิ่งใหม่ นาว่าจะเป็นถนนในเมืองหรือเส้นทางบนภูเขาที่ขรุขระ ภายใต้ฝากระโปรง Isuzu ได้นำเสนอเครื่องยนต์ที่ทรงพลังมีข่าวลือว่า Faster ปี 2026 จะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์ 2.4 ลิตร ที่ได้รับการปรับแต่งใหม่ ให้กำลังประมาณ 210 แรงม้า และแรงบิด 500 นิวตันเมตร นั่นหมายถึงกำลังเครื่องยนต์ที่ดีขึ้นอัตราเร่งที่เร็วขึ้น และประสิทธิภาพการใช้เชื้อเพลิงที่เหนือกว่าสำหรับผู้ที่ชื่นชอบเครื่องยนต์เบนซินอาจมีรุ่นเครื่องยนต์เบนซินเทอร์ 2.0 ลิตรให้เลือกเช่นกัน คาดว่าเครื่องยนต์ทั้งสองรุ่นจะมาพร้อมกับระบบจัดการเชื้อเพลิงขั้นสูง ให้ประสิทธิภาพสูงสุดและปล่อยมลพิษ ระบบเกียร์มีให้เลือกทั้งเกียร์ธรรมดา 6 สปีดสำหรับผู้ที่ชื่นชอบรถแบบดั้งเดิม และเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดใหม่สำหรับผู้ที่ต้องการการขับขี่ที่นุ่มนวลและคล่องตัวยิ่งขึ้น ในส่วนของการควบคุมรถ Faster ปี 2026 ก็ไม่ทำให้ผิดหวัง Isuzu ได้ออกแบบระบบช่วงล่างใหม่ เพื่อเสถียรภาพและความสะดวกสบายที่ดีขึ้นแม้บนเส้นทางที่ไม่เรียบไม่ว่าคุณจะบรรทุกของหนักหรือเดินทางออฟโรดช่วงสุดสัปดาห์รถกระบะคันนี้ก็สามารถปรับตัวได้อย่างสมบูรณ์แบบระบบขับเคลื่อน4ล้อใหม่ พร้อมเฟืองท้ายแบบล็อกอิเล็กทรอนิกส์ช่วยให้มั่นใจได้ ถึงการยึดเกาะถนนอย่างมั่นใจออกแบบมาเพื่อลุยโคลนทราย และพื้นผิวหินได้อย่างมั่นใจ Isuzu ให้ความสำคัญกับการปรับปรุงความสะดวกสบายในการขับขี่ และลดเสียงรบกวนในห้องโดยสารจึงทำให้ ห่อ Faster ใหม่ให้ความรู้สึกหรูหราและเหนือระดับกว่ารุ่นก่อนๆ ภายใน Faster ปี 2026 เน้นเทคโนโลยีที่ทันสมัย และความสะดวกสบายของผู้ขับขี่ห้องโดยสาร ได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมดเลือกใช้วัสดุคุณภาพสูง และดีไซน์ที่ใช้งานง่าย และหรูหราแผงหน้าปัดมาพร้อมระบบอินโฟเทนเมนต์หน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ รองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto จอแสดงผลดิจิทัลสำหรับผู้ขับขี่แบบใหม่ ที่ให้ข้อมูลสำคัญอย่างชัดเจน ขณะที่แผงสัมผัสแบบ soft touch และไฟส่องสว่างภายในห้องโดยสาร ให้ความรู้สึกอบอุ่น และน่าสัมผัสเบาะนั่งได้รับการอัปเกรด ให้รองรับส่วนหลังส่วนล่างได้ดีขึ้น และผู้โดยสารด้านหลังมี พื้นที่วางขาเพิ่มขึ้นทำให้สะดวกสบายสำหรับการเดินทางไกล Isuzu ยังมาพร้อมพอร์ต USB-C หลายพอร์ตระบบชาร์จไร้สาย และระบบกล้อง 360 องศาเพื่อทัศนวิสัยที่ดีขึ้นในพื้นที่แคบ ความปลอดภัยก็ก้าวกระโดดไปอีกขั้นอะ